แชมป์อะไรทำอะไร แชมป์ทำอะไรพูดดิ ให้ทำอะไรนี่อยู่นี่ทำอะไรให้ทางกี้พูดดิว่าอะไรให้แชมป์ทำอะไร ทาปากไง บอกดิแชมป์อะไรนะ ทาปากให้หน่อยเหรอ โอเคเดี๋ยวดูผมทาปากให้น้องโฟกเอออยู่เฉยๆอย่าเพิ่งเต้นนะอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้น มามา มาเดี๋ยวมาเงี้ยเอ๊บหันหน้ามาหันหน้ามา ทำงี้ทำงี้ ยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มงี้ยิ้มงี้ยิ้มงี้ ยิ้ม ยิ้มให้หน่อย ข้างหน้ามา ยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อยนะหันมาหันหน้ามา หันหน้ามานี่นี่นี่ดู เฉยๆ
สนิทกันไหมเนี่ย
โอ้ตอนนี้กันเรียกทั้งคืน เรียกแชมป์ทั้งคืน โอเคจับมือเรียบร้อยแท็ก นี่ดูกันดิเสร็จแล้วแท็ก เออบ๊ายบาย โอเคเจอเดี๋ยวออกรอบด้วยกันโอเค เรียก
นี่คือสนิทกันจัดเลยนะ
สนิทกันมากคือเรียกทั้งคืน เรียกจริงๆเรียกแชมป์
เรียกทำอะไรบ้าง
ออกตอนไหนแชมป์ทาปากให้หน่อยแชมป์ทำนู่นทำนี่เรียกทั้งคืน
วันนี้แชมป์อะไรนะที่มาถามตอนแรกอะ
วันนี้ เขาเดินมาบอกแชมป์ วันนี้ร้องเพลงไง ของจริงแต่เด็กพัฒนาการดีมาก
โอเคครับ
ครับผม